อืม เอาไง หลวงพี่อย่าร้อนจ๋อ มานี่ จ๋อนี่อ่ะ อืมอืมอืม ไม่กินนะฮะจะนอนนะฮะ ก็ดูที่จ๋อเลือกสถานที่ดู กดไลค์กดแชร์ให้จ๋อด้วยนะครับ จ๋อคิดถึงใครคิดถึง FC นะครับ ไม่กินนะฮะแต่พอได้นอนให้เกาแล้วไม่กินแล้วฮะ ข้าวโพดนะ เอาละ พอแล้วมันอย่าขยับมาใกล้อะไรขนาดนี้ <laughs> เป็นยังไงวะ ลูกขนุนเนี่ย นอนดีเลยนี่ ใช่ไหมจ๋อ จ๋อเธอนะอ้วน จะมานอนพิงไม่ได้นะจ๋อนะ มันเขานั่งทับสบงไว้นะฮะ นอนทับสบงไว้นะฮะ จะขยับออกฮะ <laughs> ก็ทับมาฮะ มันต้องมองตามเลยจ๋อ เวลานั้นก็โอ้โห <coughs> เอามาขึ้นเปเลย มาเร็ว มาขึ้นเปเร็วๆ อือหือ ฮะ ต้องมองนะฮะ สบายเขาแล้วฮะ พลาดเข้าไป มันเป็นยังไงจ๋อฮะ นะฮะห่างพลาดขึ้นมาแล้วฮะ